มาออสูงค่พี่ดอวไปทีร่ารายลาับการจังของรายการเสียไปหลอยจังเงื่อยปอกกำสองเมื่อนใะห้เฮาคามาอ,อก,กันลองจึงวิบกองโคเขียวเป็นเพคึ้งกลางแทงสองตีกุ้ยกาวันด้านเนียวคาขาดีอบก,กันลองในะห้เฮาคามาตัวโดคอที่หนึ่งเอาไว้แต่วันมึงเลยขอ เอาเสียงเสียนไปเสียแลใกล้ผุยในรายการไวอันไนก็ปันคว้างอยู่กุยอำรภอรักเอากาุยกะแตนเมื่อลยขอรัดว่าลองพ่อมหหมตะปองจูนใหจังเตะเ้าข้าเกิดมาในาอัมพยามหันกอบในแร่ลองพ่อมโหมตะปองจูนใหเกียนเขียงเียงใหญ่ กอบใน,นได้ปิน่นอินเฮียงเมือเออในไต้อ่อนมือลอยขอปิ่นคนหลักมือกลางไหนในเต็มเจ้าปีนอทั้งหลายตะปองสู้ในพ้องันตือ้อพ้องันเยือ่อเอาอ่องเปลือกสิบชิ้นั่นก็เฮ็ดเชียนดาสายตางปันกุนมือไตอวอนละแก่ไหน,นลองตางมันมีจยงนั้น เเขาลักกันหลักปัญห้าอำนันก็นละตาให้มันออกมาหลีโคเขียวเฮ็ดเสียนตางอำนาจว่าเฮ็ดปันกุนมือกุยกะคู่เขียวเขาดาดีต่อต่างนาฬิกากลางเลยวุ้ยหลีปองจุเขานำดังกินอันย้อนมาดีกุมือเฮ็ดตาซิกเขาเอออำจเฮ็ดตากุลมือเนี่ยอันไหนแต่ว่านดีคู่ไว้ สองมาลองว่าปองจู้พร่อมกันต่งเลยเกาข่าเกิดมาไปย่ำหันสีปอกซื้อในพ้อมกันปอปังติ๊กมาในปืนกว่าตายนาสิเตียนโคู่เขียวฮะอันนั้นเราเอาคู่เขียวขึ้นโหลเสีนนยได้ตายกดตายกองเตียนโปองจู้เนี่ยเขากาห็หูเขาก่ออันนั้ว่าคู่เขียวอันว้ว่าถ้าปองจู้ปีนอ,องอกปัียนทั้งหลายเผ่อตายตามเตียนเตียนต่างจุ่มเลยเผอไอ้ลองติจื้อในนี่บ่ได้ห้องกุย ดับป้องจู้พ่อมกันเนี่ยเมืองนางใต้อ่อนว่ากวยกาเปินพ่อมกันลลบมานออกเมืองห้าอาบน,นั้นก็พ่อมกันเสด็จตายื้อสิบใายปอดจานการนานไว้ยนีเปินพ่อมกันเพียวใต้อันวานเดฮาลิมบุนเยา้าใต้อ่อนว่าปอเปิเพียวโคไลลื้นสุนมาเปินก็เดยเพียวโคเขียว ไตแผ่ดินเดียวอะว่าแั้วก็สุดสิงเปิดเดอกกินเก่งๆมึงไตเปิดเดเทียบถือปันกันกว่าซูอยู่ที่นั่นเข้าอยู่ทีนั่นเย่าก็มีอาหาเปลี่ยนกว่าเึ่นั่นเลยแต่ถ้ามึงลยคอย้อนว่าเหมือนไก่อยู่ในเล้าเหมือนเก้าอยู่ในห้างเหมือนหมูอยู่ในขอก เหมือนโวนอยู่ในนามันใจก็เฮ็ดนาดีมันห้อมวะการเผาการมันอะไรเข้าขาก็ป่องใจเมื่อไหร่ีนอนนวานให้สิเลยใ,ใจไอโฟนเจ้าสู้ก็ื้อปันใครเฮื่อนเจ้าซึกสู้ก็ื้อปันใครกาก็ื้อปัน ทะเลกองปอดเออเจ้าซึกสู้ก็หาปันเหมือนเอาเข้าหันไตวันมายืมผังพึ่งหนีเื้อหนาเออป้อนเข้าคาได้ป้อมยามมีป้อมยามเป็นไหนก่อทางย่าเย่าก่อย่องึ้นเจ้านั้อไว้เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่ขอวันเมือนไหวันให้สิโกเขียวเป่าเสียงนี้มันก็อยู่มลุาลุงย้อนบาตาหัวมันใจมันออกมาเด็กกระตุ้วเดกกระสัวดีเลยเนี่ยพี่ดอกข้าก็หู้อยู่นะ กุยการนมันอยู่ไรรอดไกอรก็ตาลาดเอียบบเปียบๆบบบบบอยู่ในกุยสยเรยองกุยการันกุยมันเป็นการของมันการเทิกการมันอันไหนเข้าขามปะลองว่าเกิดมาไปย่ำหันตะปองสู้พ้อมกันเอตีเมีหนหอหัางไตอ่อนอันนันกุยกาไตหวันสมผู้ดีป่องมันว่าเขาพ้อมกันนั่นแบบเพียวไตเออตาเทียถบถือเอามึงสลอยจริงได้เสดปันกันเอ่ เห็นไงเจ้าในไตอ่อนผู้หล่อไตอ่อนสุดที่บ่าวอ่อนย่อหน่ะไปวันมาโอ้เจ้าในจังมันสัมผัสอ่อนเนี่ยเจ้าในพี่ดอวข่าวดีเลยถัศสังหางกุยทัศสังเอาลอยๆไตอ่อนเมือลอยคอจอมหนังมั่นใจใครใครเป็นนั่นเนี่ยมันก็เต็มตีเย่อก็เต็มทุนเหมือนกันอันนี้เป็นข่าวข่าวจับผัก อยู่ในกุยเสือยองกุยเข้หาหันจ้าสูขคาใจได้สือปันไตหวันใครนาสังเลยกับในย่อมอยู่ไดนะว่าใจย่อมเป็นตปีเกี่ยวลุงเขาหลบปองใจหึ่งมันใจมันใจก็เหมือนลูกจางโก้หนึ่งกันนกุยอันนั้นไหนมาหนี้ไหนมาว่ากันกุยเคลาดปันว่าอันว่าลองพร้อมผมในแก่หนาเขียนหนาเออเกาขากเกิดมาเล่นไปยามพันปอกไดป้องตู้ใน เอีนเฮียงเยอะพ่อมันตีเตียวโคไลในเฮียงสมุนดิ๊กอันว่านั่นอันไหนเนี่ยมันได้ผิดไว้ลองไต้หวันทัศน์สารแหลาดเขาน่าใกล้เนี่ยเขาพร้อมกันก็ดีอ่อพร้อมกันก็ดีเขาพร้อมกันไล่ก็ตาเอาไต่ตายได้ตามุ่ยจื้อมุ่ยคือมุ่ยเจ้าของเหผ่นดินเนี่ยเรียนสุดมาได้เมืองไต้ได้เป็นไอ้ผีเหมือนกันจริงน่ะนะมุ่ยกานั่นกวยอันไหนปันฝังใต้เมืองเลยขอเฮาคู่ ยกเป็นเครื่องมือเบอร์เนอร์แบบทายเตียนเบอร์เนอร์เฮ็ดบันการเบอร์เนอร์นี่อันนี้เฮาป้องอย่าไปหยองปุนดีเป็นกุนเกี่ยวกัเมืองเกี่ยวกัรซึกเกี่ยวกไปมืองหอมวะกุยกอย่าไปิตบันเครื่องมือเปิ้นอย่าไปหยอกับเปิ้นปุวนดีปุ่นเนี่ยกรรมเบิร์สักดีว่าอื่นๆแกมากุเลยเป็นเรื่องนั้นเอออันนีก็ปันฟังสติได้อ่อนเมือเลยขอเลยลองยามหู้จักกันหวาน่างนั้น สืบเสียแล้วครับเรื่องข้อที่สองสิบกว่าแสงก็ไปลองหมักเดี่ยว,วยปีนาเฮาด้วยจอยเช่บันปื่นเพรายการอีหนึ่งเลยลองปั่นแห้งใจก็เลยว่าเพกึงกลางเลยจุ่มสิคโคเขียวเขาคาอะไรเป็นเพกึงกลางกว่าอันได้อําสับเย่าก็มีลองหนาไว้เออตายแห่งสองก็ วันหางนาหายแสยงมึงนองตีเลยว่าอยู่จริงจานวันตกของมึงนองก็เลยว่ะหิมเสียนต่างการดีเรียนมาตั้งไรค่ะปีนออะั้งไรในนห่หมากสอดปึ่งบ้างจุ่งโคเขียววันให้หัคขาปิ่นพีข่ขกึ่งกลาตายสองก่อันตายนั่นเป็นลุกน้องของเจ้าออง อ่าน reckon เจ้าตาอ่อมอันอยู่ป้อห้องตรงนี้ใจก่อเหลียวกัน5กวยก่อนําพื้นดีแต่ละว่าเป็นเจ้าอ่อมในออกทุกน้องมันเจ้าได้ตายก่อน2กอกมักซอดอันแน่อีรายการถามว่าชื่อนั้นมีจุมหลายเผ่ตรงหนึ่งกว่ามาเอเขาเลยว่ามีโคเขียวและถ้าป้องจุใจเชิญละสายด่างเหลียนกว่ากว่ามามาชื่อได้อะมีสิโคหลายเด้ เป็นเขาหนังกันมังกันขึ้นกันหน้าในคายโย่เนี่ยเออคนมึงก็หู้กันนั่นเขาก็รัดกันนั่นปีนองอุปัญเียงทั้งหลายลองลู่ลองซุ่มเลยลองตายจุมวันให้เขาได้สองก็เขาละจึงนั่นเอาไว้หมากในพอมันสอดเนตีเฮ็ดเฮ่อจุมวันให้เขาข่าววินเลยโง่เซ็นไก่ไหม เนาจนไต่อกขาเนี่ยเขามันบินเลยหายหญกวนไต่วินปี่รอเขาอยากพันอยู่ค่กวนวินเสียมกาอยู่เนือกากาสม,มินปาเทียงลอยรองมีเฮียงส่งหมัมกสอดในในอันโคเขียวเกลยอไตรดีโคลายห้าอัานั้นโคลายสอสได้แ้่เราโคเขียวสอดกันขึ้นห้า อ่านนั่นก็จับปองจู้มือที่สามอยู่ในกลางสิได้ห้ำบันเขาได้เขาเรียนี่กันขึ้นเลยในหือป่อขามาทัสสังด้วยได้มันมนับไรมีโคไลโอเขียวว่วาปีนาตีเขาคาราลาเขาตรงหนึน่งเฮ็สังได้สม,มีหมักสอดไหลเขาก็ยอมพว่ามีเขาจุงเขาปองจู้เขาการาันกุยอมีตตบโคไลมีสิโคไยอยู่ไว้จื้อในปีดอักอะไร มาเพล่ะมนนะ่นได้เนาะอันตายได้สองข้ออันมาเจี๊ยบแล้วสองมีห้าอามขึ้นกบนั้นเฮ่าขาอยู่ยาวมามันนี้มีเข่าออกมาเทียงปีนองหลายซึบปาดีโค,โคเขียวเฮ่าขาอันอยู่ภายใต้ตัาป้องจู้ปุุงกำกำซื้อได้อยู่ที่รายการก็ไม่ใะจ้อมที่ที่ว่าวอยู่อยู่ กาไกล้มินอามนั้นก็ดักซิกมิกไม้ห้าเป็นหูซื้ออันผ่านขาผ่านหางซื้อผ่านหางอ,อามันแล้วขี่ซื้อมินหืออ,อาอมัน้ขี่หูมันมีเนื้อขี่กามินหือก็ว่ากันอามได้หรือได้ขามได้เพราะว่ญญาเนี้ปึงปางก็เป็นพี่งกางสภาว่าของล็อกเล่นการปิดไปสิ เสียนี้ก็มันจะมีอําว่าเขาอําว่าเฮาอําว่าผายปุ้นอําว่าผายเนี่ยเวสม่าข้เขียวตุ้งหนึ่งเออมีสิคโคอร้ายเนี่ยเพราะว่าน,นี้โคอ้ายก็พิดไยอะตับโคอร้ายมีเหตุตัดหิมหอมันหมักเตี้ยเลือสีว่าโคเขียวเขาแห่ปันกันขึ้นเออผี้องอลายเขาจะบิวขอไลายตีว่าเผอลองเน่เอาไว้ พี่ดาวเขากระดิตวงกันอันเสียนปลายหลาเมื่อวานโคเขียวมีลองตายมาเจ็บจำสาวโ้แต่อเมื่อไรโคก็เอาเ่าเอาลองเล้สิได้กว่าละใจห้ามใจเลยตอบก้านกุ้ยใต้อ่อนหูรัดนำกว่าด้วยเน้อคงยาวันให้เราสองเมียคางอีอีอาลาขาปุดขาหักอันรวน้อช่หรือเปล่าเมียกอนเมิงใครคอตอบที่ไหนแต่อ่อนอยู่วันให้กว่าด้วยวันนี้หนึ่งกะโปวิดีโอเลย เออจรงนั้นนองเว้ยโคเขียวมันก็ยังยอมพัาบาปาดีมือสูงโอเขียวหัอขาญยาจนดีลอยขนไผายจานวันให้ปอกไม่ได้เป็นนนั้ลู่เยอะซุ่มหนำเตี้ยวไหนก็ว่าวกุยกันในซ้ำตายแห่งสองก็ลูกเจ้าออกเอ,อ้ยย่าน้องครับลูกน้องทั่ใจลูกเฮ็ดออกลูกน้องเจ้าออกตาย ว่าทางน้าหายเสียงมึงนมันอยู่ก่บจิงจ้านวันตกมันได้เป็นสินตมางแต่เดียนมันละไายคาในกาได้ยังเงี้ยเฮ็ดสังในวงวางได้หมกผีบันนก็ออกไปพี่ดอกเขาอามนั่นก็เวทีเขาจะน่าดีออกตีบักงหรือก็ลองซื้อกันด้วยปอซุ่มอย่าว่าไล่กันกุยกะอันลว่ามันออกนั้นมันออกเมืองใต้ออกตีหนึ่งเงี้ยตีหนึ่งปอมันออก จุ่บานให้คู่เขียวเขาคาก็เลยเกิดใหม่ติ๊กติ๊ก่นี้ปัญหาพันเนะเมื่อแล้วได้ดีกว่าเกิดตีแล้วนางยิงกอมลานยเอาผัวกวนใจกอมลานยเอาเมีเอากันมากก็ส้่กินยาคุมไ้แต่ได้มีลูกมีลางซะไี่ก็อยัดก,ก็อนนั้นแด้ะโคเขียวเขาคาในมันเดยวอยเหมือนหนังไพถาดนั่นปอหอกขาด้วยซื้เขาวก็ไปกวน เออวันซึ้อในกุยปลายาดีไล่ค่าทังสี่กาะดีหมากล่างเนี่ดีไล่การก็หามาหมาลก่กกุยอัลองตีให้เขาหลอดเพี่การนั่นกุยเข้าไปอยู่ในโคเขียวปีดอหัวีผงดังหลายเออคบบไหนก็มาไปก็มาตายอ่ำไววเหมือนหมากทาขี้ดีกว่านังหลอยปีดอหาวบุนโดยลองนะ่เหนื่อนะอันหมากเตียรอันหมากซอดปึ้งบ้าน ยีลายการแดมแ่หันคู่เขียวเขาขาบเป็นเพกึ่งกลางยอดเขาเป็นไต้เช้าว่าคุณเสียงคือไตเอาหนิกป่านาเอาไว้ในเด้โกวมเมืองไต้ตั้งสิงปักพื้นดีจมอกากออ่าอันนี้ก็ที่มึงเนอกกำเนิดเขาคำวา่าตัวดีไล่ค่ะมือว่าแน่จุ่มคูเขียวเขาเป็นี่กึ่งกลางดีวันใหม่สูงภายของวิง่งไล่ค่ะ ปอเรไล่คาซีออกวิ่งกว่าเข้ารียกว่าญาวาทางนี้นี่วานมาือสูงต่มีดารกาเสียหนึ่งเสียในเลี้ยงถึงเมืองถึงปีดอกทั้งหลายจุมาันให้เข้าค่ะในในตึกห้องคนในวันนันนะเจ็ดทำเผื่มีปีมีดอกรว่าเฮสิโคไลเฮตุไหนก็ถามมาทางเทืองกันก้าวของก้าเปียนั่นน่ะ กุยกามนั้นก็ย่อบความนั้นก็จาะกุณเท่าคุณเกี่ยวกว่าหรือเนื้อเขาคาดดลำข่าวด้วยซื่อในว่าเป็นจริงหรือไร่ไร่ลองว่าหมักปึ้งบ้างโคเขียวตาไลไรก็เอ้ไปเตี๊ยโตหูปากสามีข่าคืดดันดีนในเลยคู่ลองว่าป่าดีโคเขียวอันอยู่ได้ตะปองชู่เขาขาตายกว่าหวาดเจ็บกว่าไหลหลูนเนือ้อหลูเลือดปันน้ำปากน้ำยุจงจนะน่า เขาว่าดีข้าเจอสิลมะลาปัดเออนนปีน้องเขาวุ่นด้วยว่ะมันเตียบกว่าหลายกรรไหววันกันหูดเลยวันที่ห้ามาถึงวันที่เจ็ดนี่ไงวันสองวันนี่ไงอะไรการอะไรพวกนี้เตียบกว่าสามตีลูกต่างออกมาลูกวันไทยออกมาอ่ะก็ตายน้ำหมาดน้ำ ในก่ในยาดังมึงหน้องตายเที่ยงขามายาในแห่งดีวันเหมือสูงแถวของเวิ่งไรคาในก็เลียบตีตายเทียงเอออันนี้ฝากถึงผู้คานปักจำตัวเจ้าซึกสู้เขาใจหวันมึงรลอยขอถามเลยลองตีมันก็เป็นสังหาดหลักหนีกวนมึง สูยื้กันขึ้นฮาเพิ่งมายื้อสูอันเปิ้นมายื้อสูนัปป่นสูเปลี่ยนมาปอจานเฉยมาเก็บขอนย้อนเงินดูหลายผิวมวยเแยมตายคนมึงที่ไหนๆคนเยอะฮะนั่นก็เขาได้มาเฮ็ดสาหาป้องปั่นคนวันคนมึงแบบมีดีเปลี่ยนเออเปิ้นไขยเขาเลยเปิ้นมาหมังเขาเออเดี๋ยดูดิได้อ่านดีสร้างในทรัพย์เลียงที่ไหนเอาไว้ปีดอกาะไงหมักเตี๋ย มึงปล่าเพจกึ่งกันใกล้หลี่ดาม,มาอันนั้นขเขียวข้อขาลายเกมันมีอยู่ว่ะอย่าไีขี้ก้าเลยไปเอากั้นคู่อยู่ว่าสู้หนังกันก็ไม่แย่งกันเปิดมังกันเปิดสอดได้ไปเหยียบมันกันขึ้นถ้าดีกว่าขี้ก้าอย่างน่ะจู่ยา,า,ากคว่าจ้ะจะเสิยตังดวงไหม เออเออนำมันเปียเพราะว่านั้นสดิพิดใจรายการนั่นเอนจะรายการครูไร้จะไร้การครู่ขิวรายการของคนเมืงองใดกันได้มีปีนอเขาข่าวเปิดบันเทิงกันนะลองเต้เบิงเป็นป้อมลาดม่งเย้าป้อมบุ๋มเป็นเผาเป็นเจ้าของเพียริ้นเผาเป็นเขียนเผาหม่มปองจุ่สีผิวได้มวยได้กูก็หันับเผาหันมันปีนองอะไร อะไรก็ข่าอันมาตรงจักปีนาเฮาค่ะลองตามมี่ว่าหมาเต็ดพึ่งบ้างจุ่มวันให้ปาดีเฮาขาเป็นเพคึกลางเสดตื้อยากันก็มีตึกเด้พังลินก็นำอยู่กว้สองสามวันมาได้เขาก็เป็นนันใจตกเลยไจะเรียกจุมาา่ามเฮาคาะในหญ้าหมาสามตีจองกันนะ เออนี่ก็อยู่ที่ไายการสักราในส่ยซ้ำเนงซึ่งเนื่อมือเนี่เมือสูงขึน